บอกผมเนี่ย อย่าเห็นแห้งหลายอู้มันก็จะเทือนเบิดเนาะรักกันลุ่มเบิดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอานี่ไปค้ำ
ตอกตะปูแม่พี่น้องนะมันรุดนั่นน่ะ
เพิ่งไอ้
ไม่ไม่เอาตะปูมาตอกได้น่ะ ไอ้ตอกใส่เปลือกมันจะอยู่ เมื่อพี่แอนเอาเอาตอกตะปูมันซักใส่ตีนเจ้าน่ะ
เจ้าละตอก
โอ้ยโอ้ยตอกตะปูก็ได้เนาะ วู้เอาตอกเป็นเชิงๆก็ตะปูน่ะ เออเอาไป เล่นเชิงกลางแม่ เออนั่นแหละ
โอ้ย
จะเป็นเลยเนาะ ร้านจะเป็นเลยเนาะ
นี่ไงพี่พันธุ์มาเห็ดนางร้านเห็นแล้วโอ้เด็กการนะ
เอาไปวางไว้ตรงกลางนะ
ก็คือสุดยอดเนี่ย
ได้ก็มาทั้งงานแล้ว วางไว้
นางร้านครับ
เอาตั้งเอาอันนี้ตั้งไว้
เอายังตั้ง
อันอันนั้นเนี่ย
อันนั้น
เอาคำไว้นะบอ
เพื่อมันจะได้ไม่อันนั้นนะ
เอาอย่างตั้ง
มันอันนี้คุณลุงนี่ยกขึ้นแล้วก็เอานี่ตั้งไว้นะ
เบาเถอะเนาะมันยกขึ้นเนาะ
เอาไปสอดมันจะบเอียงซ้ายเอียงขวา ผมว่ามันน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งนะ
ไป
เอาเจ้าเจ้าเจ้าพี่เจ้า
แต่ถ้าอีกช่องทางแต่ถ้าอีกช่องทางหนึ่งคือไม่ต้องเอามาแล้ว
ครับ
ไม่ต้องเอามาครับไม่ต้องเอามา
เดี๋ยวแล้วบอก
มัน
เอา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 
เอา
ต่อไปเนาะ
ดูด
เอาเอาไว้ข้างๆ
ข้างต่อไปเนาะ
ตักน้ำออกก็ได้ ขี้ไปใส่วะ
ตักขี้ใหม่ขี้เก่าที่
เทนเดข้างล่างน่ะ
เดี๋ยวดิทีมนอนเลย
ทีมอยู่บ้านเขียว
ใส่ละทิ้ง
นู่นเอาเครื่องสูบน้ำมาแล้วไหมเด้อ เครื่องสูบน้ำมาแน่ เอาน้ำออกจากฟุตติ้งก่อน เอาน้ำออกจากฟุตติ้งบ่มปูนกันนะจะได้เอาเสาลงไปตั้ง เครื่องสูบน้ำมา เอารถไอ้ที่ไปเอาเครื่องสูบน้ำมานะ
แต่แต่
คือสูน้ำไปไหน
อยู่ปุ่นดิมันแท้
เดี๋ยวผมเอาไปยางไปเอาก็ได้มันจะสะดวก
ว่าเจ้า
ขี้หลายจะขี้หลาย
เจ้าปล่อยหมดเลยบ่ ปล่อยหมดเลยบ่น้ำมัน
สองคนไปหิวซอยกัน
ปีก่อน
มันมันมืดของมันหญิง
โอ้โอเค
ที่เราเห็นหมดในบ้านได้
เอามือถือให้
โอ้จะดึงไปนะพอปล่อยไว้ก่อนทำมันไม่ได้ปล่อยไว้นั่นแหละเดี๋ยวทำเอง ปล่อยไปเลย ปล่อยเลยจะทำเอง
ก็ก่อสิ
มีที่ตั้งไหม
เอาให้อันนี้ อันนี้ เอาเอามือถือไปให้คุณยายฮันนี่
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เพื่อนอยู่ตรงนั้นเอามือถือไปให้เพื่อน เพื่อนก็เอาขึ้นท้ายเนาะ
นี่ไปเอาเครื่องสูบน้ำมา
กิ้มกัน
ผมเลยแต่แห้งผมผมผมที่มันสิรับพุดดิ้งไรนี่
ไปแล้วไปแล้วไปย่างไป
ไปนี่นะ
ไปย่างไปเอาบ่
เด้รถนั่นน่ะ
คือเยอะไปมาใส่ตู้เย็นมันเสีย
เอทีวีก็ได้กดติ๊กน้ำลงเนี้ย
บังบ่บังกระซังหรอกนี่ตั้งไว้ไป
เมื่อจะไปยังยากนะนี่ยัดที่นี่ก็แล้วนะ
เอามาได้อยู่
ยาใส่ก็เห็น
พี่น้องทุกคนครับ หากินซอยข่อยนะครับนี่บ่ไป
นี่ครับครีมอยู่นี่ครับ
จังคงเดินเหยียบ
ใช่ไม่ใช่ครีมตัวนี้ใส่สาย
มึง
ครีมแบบนี้ครีมนกเขา
มาสิได้ได้
เออ
ถอยรอดถอยรอด
นี่ขนมผู้ใดเนี่ยแม่บอก
ขนมลูก
เห็นว่าอยู่รถ
ไหนเออ
ขึ้นไปหลายขั้นเนี่ยมันรถกระบะเอ็นทีวีมาเลยโอ้ย
ช่วยกันยก
แต่คือฝรั่งไปรถกระบะที่เดียว
ที่การตากแดดก่อนเด้อมดขึ้น
ทุกเจ้าคืออันเอาแก้ไปไกลนะครับผู้บัญญัติผมมา
เออจ้ะให้มันเป็นพื้นที่เขาเฮ็ดเปียก
อ๋อ
ซุ่มเอาแม่ลุงอ่อนกินเขาวกำกินเด้อ
ค่อยสั่งมาเด้อ
คือบางสันไหนแม่พูดถึงไหน
แม่ลุงอ่อนกินเขาวกำกินหยังเมื่อกี้
ขันแล้วแล้วว่าพระท่านได้ขัน
โอ้ดูว่าขันอีหยัง
แต่พวกมันพระท่านได้ขัน
เป็นไงคนใดจังจุ๋ม
พอแล้วเนาะเคยบ่เคยมาจะเทื่อแหม
อืมเอ้ยของที่พัดลมหน่อยๆให้เลยให้จุ่มไปเลย
มัดแน่นๆ
พัดลมเคลื่อนที่
ใช่ไหมดึง
เจ้าเสาเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานเสาหนาอยู่ครับมันได้ปะเนี่ยมันโยก
มันบ่งามตัดอันตัดนี่ยาวเกินขนาดผมบ่สวยงาม
บอกว่าลวดพุทธตัดสามว่ะใส่สองเซน
ตัดสามตัวลุง
มันอยู่ยางอยู่นะมัน
ยุ่งยุ่งยังยังมันแห้งดีมันแห้งดึงปูน
จากอยู่ครับมันดึงปูนน่ะ
มันดีแล้วมัน
บ่งาม
อันนี้เขาเจ้าใส่สามสิบบนตัวลวดมัด
บ่กับปลานั่นก็สิมัดเออก็จะค่อยไปค่อยมากอ่ะมันยำยางอยู่แหละเนาะ
บ่บ่แม่นครับเวลาเขาเอามันดึงปูนเกี่ยวกันนั้น
เปิดไปเออต้องรอเก่าเนี่ยบ่ปานนี้นะ
อันนี้มันหารสามเลยครับในม้วนนึง
บอกหอดสะพานพระรามเก่า
มันหนึ่งหารสามเลยครับ
เขาบ่เฮ็ดยุ่นยางที่เป็นนี่หัวหน้าเอ้ยที่เขาบ่เฮ็ดมันยุ่นยางมันบ่ เวลาเขาเฮ็ดอันนี้นะ เขาเฮ็ดแล้วเขาเขาจะตัดเขาจะตัดมันออกขาดเลยนี่
ขาดเลย
เขาจะจนมันขาดเขาเฮ็ดยุ่นยางน่ะ
ให้มัน
เออเขาจะเป็นนี่เนี่ยมันก็เลยบ่ยุ่นยาง
นี่นี่
แต่มันก็บ่ดีนี่มันหัดอันเดียวนี่
มันทำมันมีเปอร์เซ็นต์อีก
เนี่ยเปอร์เซ็นต์หลุดได้
บอกมันหลุด
เวลา
กว่า
ใส่เครื่องแห้งๆน่ะ
เดี๋ยวเลยบอกเอาบ่เอา
สู่เฮาเนี่ยพับเอาลงไปสินะ ต้องพัฒนาเด้พัดลวด
ก็ว่ามันแน่นเลย
แน่นอยู่
โอ้เปียคุณแล้ว
เอาเฮ็ดขาดไปนี่บ่ได้มันเนี่ย
กินไปเลย
นี่จะเฮ็ดขาดมันเนี่ย
เกี่ยวของ
เกี่ยวเดียวไม่เดียวเลยนี่
เคยเฮ็ดลองเบิ่งคือ
เดี๋ยวลั่นปัดแล้วได้นี่ปัดไป
ไปก็มีมีแต่อุปสรรคเลย
โอ้ยยอด
ไก่อยู่ตรงนู้นเลยละ มันจบอยู่ว่า
ไหน
อันนี้คุยกันหลังไหม
พี่ไม่ได้ชนกระเป๋านายนะเมื่อกี้
โอ้ธรรมะนี่เสานี่ผมแบกคนเดียวลงหุ่นใช่ไหมมันเพิ่งมานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เออไปจอดนู่นเลย
เอารถจอดเลย
เอาที่
โอ้ย
ฟังไว้ นั่นแหละ
อ๋อแอปแอปนี่เดี๋ยว
โอ้ยผมเป็นแม่ครับนี่ผมมาไปถึงว่าลวดนะครับเป็นไปถึงลวด
เมียยิ่งโหดอยู่เด้อ
อ่ะในทีมแล้ว
คำเดียวเลยไม่ได้เสียวอีกเด้อ
ก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมีเรื่องจะพูดอะไรให้ฟังนะ
เอาที่พันก้มมาดิ
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
กันด้วยนะคะ
เอ้านั่นเห็นบ่เวรกรรมมีจริง
โอ้อันนี้คือเรื่องที่จะพูด
เออเวรกรรมมีจริงว่าตรงนี้มีมดแดง จะบอกว่ามีมดแดงแต่บอกไม่
โอ้
แดงไข่เป็นคนเฟส
มันเต็มหมด
ทอง
โอ้เออ
โอเคครับ
อ่าน้องปอนก็
อันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรนะหันหน้าหันหลังอยู่เนาะ
หลายเลยพี่น้อง
คลิปให้นู้นี้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อไปสร้างมาหรือเปล่า
เอายังก็รู้จบ
นั่งไปสั่งเดี๋ยวไปสั่งมากวน
จะมาตั้งไว้ก่อนเนาะ
พอแล้วเขาต้องมัดเสาเลยไปสั่งแล้วก็เขามาส่งเลย ปูน้ำมาสิ
มัดอันนี้ตั้งไว้
เออ
ตอนแล้วก็สมากับลูกวงลูกวงเลยนะ
พอลงไปมัดซอยชุดเจ้าเนี่ยพอแล้วก็ไปสั่งปูปั๊บพ่อ
โอ้ยเนาะหมดเอ้ย
ตั้งเสาแล้วก็เอาด้านนั้น เดี๋ยวลงไปให้เพื่อนสูบน้ำ
ก็เรียบร้อยนะคะ
จริงมันในนั้น
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ฝากช่อง Lucky Family adisornfamily นะคะ
ผมเข้าไปกด
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตามไปดูกด
นะครับ